สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ <laughs> หลังจากผมห่างหายไปโดนเนาะ มาพ้อกับผมคือเก่าครับสำหรับHONGFEIนะครับช่องสาระเรื่องพืชเนาะ วันนี้นะสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าแล้วครับผู้เดียวบัดนี้ว่างเว้งอยู่ดิเนาะ หน้าฝนอย่างดีนะครับเพื่อพ้อเห็ดนำเนาะไปเบิ่งเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้ชนิดหนึ่งมันคือต้นอิหยัง ในแถบภาคอีสานเฮาหลายนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเจอแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่งเนาะ อันนี้พี่น้องว่าต้นอีหยังเอานี่นะครับผมให้ทายไปเลยนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็เจ้าสิรู้ดีนะครับว่าต้นนี้คือต้นอีหยัง ต้นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าว่านทับทิมสยามป่านะครับย้ำนะครับ นี่คือว่านทับทิมสยามป่าลักษณะใบจะคล้ายๆจังซี่นะครับคล้ายๆใบไผ่บางชนิดนะครับ นี่นะครับ คนเฒ่าคนแก่นะผู้เฒ่าเดินป่าเดินดง จะมักจะชอบนะครับ เอามาปลูกมีน้ำบานนะครับเป็นมงคลนะครับมาดูลักษณะดอกของเขานี่นะครับ จะมีดอกสีเหลืองๆขึ้นจังซี่ละครับจากช่อดอกของเขาขึ้นมานะครับผมจะเด็ดให้เบิ่งเนาะ นี่นะครับจะลักษณะนี้สีเหลืองสวยงามโอ้เบิ่งจังนึงก็ไข่ผีเสื้อตัวละนะครับ <laughs> พี่น้องนะครับ <coughs> มาเบิ่งส่วนผลของเขานะครับส่วนหมากกะสิออกจากช่อลักษณะนี้นะครับ ว่านทับทิมสยามป่านี่นะครับในภาคอีสานจะหายากมากนะครับ มาเบิ่งผลของเขากันครับนี่นะครับคือส่วนผลของเขานะครับจะสีแดงนะครับคล้ายๆสีทับทิมนั่นแหละครับมันเป็นหยังคือชื่อว่าว่านทับทิมสยามนะครับก็ว่าผลของเขานะครับจะคล้ายๆผลมะกรูดนะครับเป็นกระตูดกระตีดนะครับนี่นะครับ เป็นขรุขระนะครับ นี่เบิ่งคักๆนะครับว่านทับทิมสยามจะมีลักษณะนี้เลยนะครับ ผลของเขาจะสวยงามมากนะครับพี่น้องนะครับในบางท่านนะครับ จะนิยมนะครับนำไปปลูกประดับไว้ที่บ้านนะครับ ผมสิแกะให้เบิ่งเด้อครับว่าหมากของเขาสิเป็นจังไดในเมล็ดนะครับนี่นะครับ ออกมาเนาะ เมล็ดของเขานะครับจะลักษณะนี้นะครับจะสีขาวๆนะครับเม็ดเล็กๆน้อยๆนะครับให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ นี่จะเป็นเม็ดกลมๆนะครับมีจุกอยู่หัวนิดนึงนะครับ นี่นะนี่คล้ายๆมะละล่ะครับหมากมะละพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ จะส่งคล้ายๆกันเนาะ นี่นะครับเบิ่งนะนี่นะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับดังเช่นเนาะ เรื่องสรรพคุณทางยานะครับ ท่านใดหมอยานะครับเป็นแพทย์แผนไทยแผนโบราณแนะนำผมนะครับว่าต้นทับทิมสยามนี่นะครับหรือว่านทับทิมสยามนี่ มีสรรพคุณทางยาเอียงแน่นะครับพี่น้องอันนี้ผมก็ยังบ่ทันรู้นะครับผมค้นหานะครับ ไปค้นหาไป search เบิ่งนะครับก็บ่มีนะครับก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นสรรพคุณทางยาในเรื่องใดนะครับ สำหรับแพทย์แผนไทยนะครับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับท่านใดนะครับที่เป็นหมอยาเนาะมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่า ต้น ว่านทับทิมสยามมีสรรพคุณทางยาอีหยังนะครับ
ครับเป็นจังไดกันบ้างครับสำหรับพืชชนิดนี้นะครับ ในภาคอีสานเยอะนะครับแต่สิมีนะครับเป็นบางพื้นที่เท่านั้นที่จะมีเยอะนะครับอันนี้ผมจะนำไปปลูกนะครับ จะนำไปปลูกอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้เป็นไม้ประดับสวนที่สวยงามที่สุด ธรรมชาติสร้างขึ้นเองนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับขอให้เฮงๆมันๆร่ำรวยเงินทองนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ